สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดจงอางนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ มีดจงอางนี่ก็เป็นมีดสำหรับ ใช้งานในที่สูงนะครับ เอาไว้สำหรับฟันตกแต่งกิ่งไม้นะครับ กิ่งเล็กๆ กิ่งที่เรา เอื้อมไม่ถึงนะครับ สุดเอื้อม เพราะว่าชุดนี้ เราใส่ด้ามที่ค่อนข้างยาวมาให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ ด้ามยาวใบยาวนะครับ ชุดนี้ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ ชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับ นี่ครับ เก็บคมมาอย่างดีเลยนะครับ คมมากนะครับ ก็เหมาะสำหรับนะครับ แต่งกิ่งต้นไม้นี่แหละครับ แล้วก็เครือนะครับ เครือเถาต่างๆนะครับ เถาวัลย์นะครับ ที่มันขึ้นเลื้อยพันกิ่งไม้เนี่ย เราก็ใช้ตรงปลายของจะงอยนะครับ ดึงแล้วก็ถกลงมาได้นะครับ ก็ง่ายนะครับ ง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับ ชุดนี้ราคานะครับเล่มละ 400 บาทนะครับผมพร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ย้ำนะครับ 400 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง ความยาวจะมีขนาดแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่ 1 กันนะครับ เล่มที่1นะครับ ความยาวครับ ผมจะวัดจนถึงตรงนี้นะครับ จนถึงปลายตรงนี้นะครับ 12 นิ้วครับ ความกว้างผมจะวัดตรงนี้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ มีดแบบนี้นะครับมันจะมาคล้ายๆกับพร้าแลวนะครับ คือเขาจะไม่ทำสันที่หนาจนเกินไปนะครับ สันจะอยู่ประมาณ 4-5 มิลนะครับ เพื่อให้มันเบานะครับ เวลาฟันนะครับ ฟันกิ่งไม้ที่สูงเถาวัลย์เครือเถาต่างๆนะครับ ตกแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ นี่ครับ น่าใช้งานนะครับ ฤดูฝนเนี่ยตอบโจทย์นะครับ เหมือนกับพร้าแลวนะครับ ใช้งานเหมือนพร้าแลวนะครับ แต่ตัวนี้ปลายมันจะงอนะครับ เอาไว้เกาะเกี่ยวได้นะครับ12 นิ้วนะครับ เล่มที่1นะครับ เล่มที่2ครับ เล่มที่2 11.8 นิ้วครับ กว้าง 2 นิ้วครับ สันประมาณ 5 มิลครับ เล่มที่3ครับ ความยาวอยู่ 12.5 นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วครับ เหมือน หัวงูจงอางนะครับ ก็เลยเรียกว่ามีดจงอาง เห็นไหมครับ เหมือนมาก เหมือนหัวงูนะครับ เล่มที่4ครับเล่มที่4ยาว13นิ้วครับ กว้าง 1.9 ครับ นี่ยาว13นิ้ว แล้วบวกด้ามเนี่ยด้ามยาวเลยนะครับเนี่ย ด้ามอยู่ที่ 8.8 นิ้ว มันแพ็คยาก อยากขายสัก450 บาทเดี๋ยววัดความยาวรวม เนี่ยครับ22 นิ้วความยาวรวม22 นิ้วกล่องใหญ่มากนะครับ เล่มที่5ครับ12 นิ้วครึ่งครับ กว้าง 1.9 ครับ เล่มที่6ครับเล่มสุดท้ายครับ 13.4 นิ้วตัวนี้ยาวสุด กว้าง 1.8 ครับ สันอยู่ที่5 มิลครับ สันโดยรวมจะอยู่ที่4 มิลนะครับแต่ถ้าวัดตรงนี้นี่5 มิลนะครับ โอ้เต็มไม้เต็มมือนะครับยาวมากนะครับ เอาละครับมีอยู่7เล่มนะครับมีอยู่7เล่มเอามาลงไว้6อีกเล่มหนึ่งยังด้ามยังไม่แห้งนะครับ ก็ราคา450 บาทเอ้ย400 บาท400 บาท400 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ